สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับมีเครื่องRT นะครับ125นะครับนี่ไอตัวนี้เป็นตัวเก่าเลยมั้งเนี่ย <laughs> ก็ จะมาทำเป็น155นะครับก็สเต็ปคือมีแคมไอพี่ชุดเล็กข้างอะไรมีครบหมดยัง ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอ้ สปริงมีแล้วแต่ว่าสปริงวาล์วต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่ามันแคมยกเยอะ แล้วก็ลบไอ้หลอดวาล์วลงให้ด้วย ก็เอาเป็นสเต็ปคือแก๊สทีแรกนะครับแล้วก็ ทีสองคือหมุนติดปกตินะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะรื้อเดี๋ยวพี่อยู่ที่ไหนกันนะ สุโขทัย <laughs> โอ้พอได้ กิโลเลยพี่100 กว่า อ๋ออยู่ที่กงไกรลาดเลยโอเค เป็นไงน้ำท่วมไหมพี่ตรงนู้นน่ะ <laughs> โอ้ยังมีงานเหรอหรือรับจ้างหรือทำของตัวเอง อ๋อโอเคนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวดูภายในหน่อยนะครับก็เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวดูชุดสปริงก่อน นะครับ แต่ว่าสปริงวาล์วนี่ได้เปลี่ยนแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้สปริงขดห่างนะครับเพราะว่าแคมนี่มันจะยกเยอะนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม นะครับตอนนี้ ควานอ่างเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับอ่าง125นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้า104เนี่ยมันจะอันตรายมากนะครับนี่อย่างอ่างนี้ นี่นะครับ นี่ทะลุนะอ่างลูกค้าด้วยนะครับ นี่104เนี่ยนะครับมันจะมีรอยอยู่นะเลย เห็นไหมเนี่ย นี่นะครับเนี่ย แต่104นี่คือถ้าใครจะมาทำก็ต้องคุยกันก่อนเลยนะครับว่าถ้ามีปัญหานี่คือจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ สมมติส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นอ่าง104นี่ผมจะกึงปอกใส่นะครับ เพราะว่ามันโดนมาหลายเครื่องแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นพวกรุ่นอื่น110นะครับ110 120นะครับ125เนี่ยได้เลยนะครับนี่125นะครับ วานไป155เลย แบบไม่ต้องกึงเลยนะครับปอกนะครับ อ่ะโอเคนะครับแล้วก็อันนี้แคมอันนี้พี่เขาแคมด้วยนะครับเป็นแคมเบอร์2นะครับ อันนี้สเต็ป เครื่องเย็นแก๊สนะครับแล้วก็เครื่องร้อนหมุนติดปกตินะครับ แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะอันนี้ก็จะทำเป็นวาล์วเดิมนะครับวาล์วเดิม อ่ะโอเคนะครับผม นะครับก็ตอนนี้อันนี้พี่ก็ให้เปลี่ยนสปริงให้ใหม่หมดเลยนะครับอันนี้เอาเป็นของสูตรทางผมเลยนะครับแล้วก็สปริงขดใหญ่เนาะไปไหนแล้ววะ นี่ อันนี้วาล์วเดิมนะครับ นี่สปริงขดใหญ่ สำหรับรถแคมนะครับอันนี้ลบหลอดยัง ต่อ ลบหลอดให้ด้วย ดูนั่ง ก็นี้ใช้เป็นลูกปืนเดิมนะครับแล้วก็ ข้อ แล้วก็เป็นทวงนะครับอันนี้ข้อเบี่ยงแท้นะครับนี่นะครับดูง่ายนะครับเนี่ย ก็ปอกลูกแหวนก็แท้นะครับ นี่ RT 155นะครับ หลบวาล์ว5 มิลนะครับแล้วก็หลุม60นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับก็ตอนนี้นะครับก็จะเริ่มปิดฝาแล้วนะครับนี่ แคมเก็บงานแล้วเรียบร้อยนะครับนี่แล้วก็ตุ้มดามไร้เบานะครับ แล้วก็ลูกสูบนี่นะครับปะเก็นนี่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเรา ทำไป105นะครับคือปะเก็นก็ต้องใช้105นะครับ มันก็จะเบี่ยงๆหน่อยเนี่ยนะครับ ค่อยๆกดเข้าไปนะครับอย่าไปเอารุ่นอื่นใส่นะเพราะว่า มันจะชนขอบปอกมันจะทำให้ปอกมันหักนะครับ เนี่ยเวลาใส่ก็สังเกตดูร่องเนี่ยนะครับมันต้องพอดี กับ ขอบปอกนะครับ ประมาณนี้โอเคนะผม <laughs> ผมเปลี่ยนไปแล้วเลยหนาวอ่ะ <laughs> อย่าให้พังได้นะ เป็นไง มาขึ้นดีป่ะ ลืมล็อก นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ
หาอะไรต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวจะมีตัวเขาเรียกอะไรตัวสตาร์ทไฟฟ้า
ที่นั่นนะที่
เฮ้ยสั่งมาแล้วสั่งอะไรมาทำเองใครสนใจก็สั่งได้นะครับ เห็นเนี่ยแหมเขาขายกันลืมลำในโซเชียล แบบเป็นตัว ก็รู้เห็นป่ะ
แบตน้อย
ไอที่มาถึงเนี่ยเราก็ แล้วก็เรียบเลยกันนะ คนแก่ใช้ดี ดีหมุนไม่ไหวอ่ะเอาดีเครื่องติดยากอ่ะเอา โอ้โห
ก็ดีนะ
หน้ามืดเลยนะหมุนดีอ่ะ
ตักแล้วไง
เดี๋ยวผมจะทำสั่งอะไรมาแล้ว เดี๋ยวทำขายเขาบ้าง ฮะเผื่อจะรวยบ้างไง
นะที่ว่ามีคนมาถามแล้ว
<laughs> มีใช่ไหม จะจัดให้แม่ ดูได้ติดง่ายไหม
หนึ่งหัวเดียวนะ
โอ้
เฮ้ยหน่อยเดียวเนี่ย
ไปโอ้โห
ไฟ ลนข้างล่างหน่อยต่อลนได้ไก่มากินตรงนี้มันคอยดีเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยร้อนยันนี่เลยเฮ้ย
รถเหมือนไม่หมุนเองอ่ะ
อย่าลนชิดมากมันไม่ค่อยร้อน
เครื่องยังตัดม้าเคยดูดนะอย่าโดนชิดมาก
อืมที่ควันมันขึ้นเยอะ
ต้องกันค่ะ
ดูให้ขึ้นมันไม่ลงเลย
อะไรอ่ะ
โอเค
ดีจัดเลยไหม
ค้างเปล่า
มันถอดไว้
วิธีการลนนะครับเอ้าลองนี่
เอ้า ที่เดียว ได้ไม่แรงขนาดเนี้ย
หนึ่งเลยหนึ่งเยอะเลย จับเครื่องหน่อยเลยเดี๋ยวเครื่องร่วง กลัวครีมล็อกกันเดี๋ยวไม่อยู่เลยเดี๋ยวร่วง จับให้หน่อย ควันไม่มีเลย ควันแห้งเกิน เอาออก ลองควันดิลองดูกำลังดิ แม่ฟองขึ้นเลยน้ำมันเนี่ย อ่ะ แม่สู้ดีใช่ด้วยเฮ้ย อ่ะรอบต่ำก็ถือว่าโอเคนะครับ เอาลงไหนแล้วจับมาดิ โอ้ ก็ นี่ขนาดโม่หนักนะเนี่ยโอ้โห ก็จากที่ลองนะก็ถือว่า ได้อยู่นะครับ ลองดูรอบต่ำไหมดิ ค่อยรูปปะ อ้าวโอเค รอบต่ำถือว่าสู้ดีนะครับ มีน้ำพ่นออกอ่ะโอเค เดี๋ยวลองหมุนใหม่เครื่องร้อน
ร้อน
ดูที่เครื่องร้อนหมุนติดไหม โอเค ไม่ได้เป็นตอนเย็นทีเดียว แล้วเครื่องร้อนแล้วก็หมุนได้ทั้งวันปกติ เดินเบาได้นะครับ ควันขาว เดี๋ยวเวลาร้อนมันจะเบากว่านี้อีกควันขาวอ่ะ อันนี้วาล์วเดิมนะครับ โอเค
มาพร้อมกันเลยไหม
ใครอ่ะ
จิตเนี่ย
อ๋อโอ้โหเดี๋ยวรอฟังเขาเนี่ย <laughs> สเต็ปเดียวกันแต่วาล์วโตเฉย
ใช่ป่ะ
ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่เลย
ใช่
โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ
พอเราเร่งมันร้อนอ่ะ
โอเคนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ